ดวงชะตาของชาวลัคนาราศีมิถุนในปักหลังในเดือนกุมภาพันธ์นี้ ในเดือนกุมภาพันธ์นี้ชาวลัคนาราศีมิถุนนั้นค่อนข้างที่จะมีความสุขสดชื่นทำอะไรก็ประสบความสำเร็จขอให้คุณนั้นมีความมั่นอกมั่นใจและตั้งใจที่จะทำพร้อมรับการเปลี่ยนแปลง เรามาพูดถึงในเรื่องของการงานการงานของชาวลัคนาราศีมิถุนในช่วงนี้ต้องบอกแบบนี้นะครับว่าคุณนั้นค่อนข้างที่จะต้องรับภาระหรือเป็นผู้นำในเรื่องของการทำงานมากพอสมควรสำหรับชาวลัคนาราศีมิถุนบางคนนั้นช่วงนี้อาจจะโดนจับจ้องจากคนร่วมงานด้วยกันหรือผู้บังคับบัญชาหรือเจ้านายที่อาจจะสร้างความกดดันให้คุณได้แต่ความกดดันนั้นหากคุณนั้นมีความเข้าอกเข้าใจทำหน้าที่ของตัวคุณเองให้เต็มที่ไม่มีอะไรที่จะทำให้คุณนั้นสั่นสะเทือนได้อย่างแน่นอน การงานในช่วงนี้ของชาวลัคนาราศีมิถุนต้องบอกแบบนี้นะครับว่าการงานของคุณนั้นจะค่อยๆขยับเติบโตไปในทิศทางที่ดีขึ้นหากคุณมีแนวทางอะไรใหม่ๆมีความคิดอะไรใหม่ๆก็ขอให้คุณนั้นได้รู้ว่าการงานของคุณนั้นจะมีอัตราการเติบโตเนี่ยค่อนข้างที่จะต่อเนื่องแต่จะไม่เป็นแบบก้าวกระโดดจะเป็นลักษณะแบบค่อยเป็นค่อยไป ดังนั้นขอให้คุณมีความมุมานะมีความเสมอต้นมีความเสมอปลายในการที่จะลงมือทำงานไม่ว่าจะเป็นงานประเภทไหนไม่ว่าจะเป็นงานที่ทำอยู่หรือมีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของการทำงานขอให้คุณมีความมุ่งมั่นทำงานกันเป็นทีมอย่ายึดติดอะไรตัวคนเดียวมากจนเกินไปงานของคุณจะมีการเจริญก้าวหน้าและมีจังหวะที่ดีที่จะทำให้คุณนั้นแสดงผลงานให้ผู้หลักผู้ใหญ่หรือเจ้านายได้เห็นว่าคุณมีความสามารถอย่างคาดไม่ถึงและผลงานในช่วงนี้ก็จะเป็นที่เตะตาของคนรอบข้างเช่นเดียวกัน สำหรับในเรื่องของการเงินการเงินของชาวลัคนาราศีมิถุนในช่วงนี้ต้องบอกว่าคุณอาจจะมีรายจ่ายค่อนข้างที่จะเยอะอยู่พอสมควรเลยทีเดียวก็ขอให้คุณนั้นค่อยๆคิดวางแผนทางการเงินให้ดีอย่าประมาทในเรื่องของการใช้เงินอย่าใช้เงินตามใจตัวเองก็จะช่วยทำให้การเงินของคุณนั้นไม่สะดุดในช่วงนี้ดังนั้นในช่วงนี้คุณอาจจะต้องนิ่งๆเกี่ยวกับในเรื่องของการลงทุนในเรื่องของความคิดที่จะใช้จ่ายฟุ่มเฟือยก็จะช่วยทำให้การเงินของคุณนั้นผ่านพ้นไปได้ด้วยดีในช่วงนี้อาจจะมีความเครียดบ้างมีความกังวลบ้างเกี่ยวกับเรื่องของการเงินก็อยากให้คุณนั้นประคับประคองวางแผนทางการเงินล่วงหน้าไว้ให้ดีเพราะยังมีโอกาสที่คุณจะเสียหายในเรื่องการเงินหรือมีค่าใช้จ่ายที่จะต้องแบกรับภาระอยู่มากเลยทีเดียว สำหรับในเรื่องของความรักความรักของชาวลัคนาราศีมิถุนในปักหลังในเดือนกุมภาพันธ์นี้สำหรับคนโสด คนโสดในช่วงนี้ถือได้ว่าคุณค่อนข้างที่จะมีเสน่ห์คุณค่อนข้างที่จะมีคนเอาอกเอาใจหรือแม้กระทั่งมีคนให้ความสนใจกับคุณค่อนข้างมากแต่ตัวคุณนั้นอาจจะ โฟกัสไปในเรื่องของการทำมาหากินอาจจะไม่ค่อยให้ความสำคัญสักเท่าไหร่นักแต่คุณก็อาจจะค่อยๆทำความรู้จักไปไม่จำเป็นต้องรีบร้อนก็ยังถือได้ว่าช่วงนี้จะเป็นจังหวะที่ดีที่คุณจะได้เจอเจอกับคนใหม่ๆ ที่อาจจะทำให้คุณนั้นมีชีวิตชีวาหรือมีกำลังใจที่จะทำงานหรือค่อนข้างที่จะช่วยทำให้คุณนั้นมีกำลังใจที่จะต่อสู้ฝ่าฟันกับอุปสรรคที่เกิดขึ้นในชีวิตคุณได้มากเช่นเดียวกันสำหรับในเรื่องของคนที่มีคู่ของชาวลัคนาราศีมิถุนในช่วงนี้ต้องบอกแบบนี้นะครับว่าช่วงนี้คุณค่อนข้างที่จะมุ่งมั่นในการทำมาหากินกับคู่ครองค่อนข้างมากเลยทีเดียวสำหรับบางคนอาจจะมีการเดินทางท่องเที่ยวอาจจะมีการเดินทางไปไหนมาไหนช่วงนี้ถือได้ว่าเป็นช่วงที่มีความรักที่ดีต่อกันมีความเข้าอกเข้าใจกันถือได้ว่าเป็นช่วงที่ค่อนข้างที่จะเป็นโลกสีชมพูเลยทีเดียวทำอะไรก็แล้วแต่ ก็รู้สึกว่าเข้าอกเข้าใจกันไปซะทั้งหมดขออย่างเดียวขอให้มีเวลาให้แก่กันบ้างอย่ามุ่งมั่นในเรื่องของการทำงานหรือในเรื่องของการหาเงินมากจนเกินไปใส่ความหวานให้แก่กันบ้างในเรื่องของความรักของชาวลัคนาราศีมิถุนช่วงนี้ก็จะมีความสุขสดชื่นมีความเข้าอกเข้าใจกันอย่างคาดไม่ถึง ดังนั้นโดยสรุปแล้วชาวลัคนาราศีมิถุนในปักหลังในเดือนกุมภาพันธ์นี้ ต้องบอกแบบนี้นะครับว่าช่วงนี้จะเป็นช่วงที่คุณเป็นคนที่ค่อนข้างมีเสน่ห์ทำอะไรก็แล้วแต่จะมีคนคอยให้ความช่วยเหลือให้ความสนใจการงานของคุณนั้นจะมีการเจริญเติบโตจะมีการพัฒนามีการเปลี่ยนแปลงแต่ก็จะโดนจับจ้องหากคุณทำดีคุณมีความมุมานะแสดงผลงานให้เห็นก็จะได้รับการยอมรับจากคนรอบข้างการเงินอาจจะต้องมีระมัดระวังบ้างแต่หากคุณวางแผนที่ดีแล้วคุณก็จะผ่านพ้นไปได้อย่างไม่ยากเย็นไม่ใช้จ่ายสุรุ่ยสุร่ายความรักก็ขอให้มีเวลาให้แก่กันบ้างคุยกันปรึกษากันเอาอกเอาใจกันความรักช่วงนี้ก็จะมีความรู้สึกสดชื่นมากเลยทีเดียว